การเลี้ยงปลาสำเร็จเนี่ยมันจะมีอยู่5ขั้นตอนนะครับ1นะครับ มันต้องมีการจัดการที่ดี การจัดการที่ดีก็ เกี่ยวกับตัวของเกษตรกรเองนะครับก็คือเจ้าของฟาร์ม นะครับเจ้าของฟาร์ม จะต้อง มีใจรักสิ่งที่จะเลี้ยง แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับต้องดีนะครับ มีทุนเพียงพอนะครับการทำบ่อเลี้ยงปลาดุกที่ดีนะครับต้องเหมาะสมต้องอยู่ในที่ที่ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกมีแสงพอประมาณนะครับมีควบคุมความร้อนได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับมีน้ำ สมบูรณ์ พันธุ์ต้องดี พันธุ์ปลาดุกเนี่ยต้องดี ลักษณะพันธุ์ปลาดุกที่ดีเนี่ย จะต้องว่ายน้ำสม่ำเสมอไม่ กระดิกหัวขึ้นแบบนี้นะไม่ได้นะครับอาหารนี่เราทำอะไรไม่ได้นะครับแต่เราต้องใช้ให้ถูกลักษณะนะครับ ต้องถูกให้ใช้ให้ถูกลักษณะการเลี้ยงปลาดุกเนี่ยการสุขาภิบาลก็คือการป้องกันโรค ไม่ให้เกิดโรค เพราะว่าถ้าเกิดโรคแล้วเนี่ย ไม่มีใครเอาอยู่นะครับการสุขาภิบาลก็คือการป้องกันโรคที่ดีนะครับการทำบ่อปลาดุกเนี่ยเมื่อน้ำที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยถ้าเราน้ำตัวนี้เนี่ยไปรดผักนะครับ ไปรดต้นไม้ต่อไปเนี่ยก็คือมันจะได้ประโยชน์ไปอีกทางหนึ่งนะครับมันจะช่วยไปอีกทางในการลดต้นทุนการผลิตบ่อซีเมนต์1บ่อนะครับ ทุบ ด้านท้ายเป็นวงกลม นะครับ ทุบด้านท้ายใส่ท่อระบายนะครับ แล้วก็เทพื้นหนาประมาณ1 นิ้ว 1-2 นิ้ว นะครับ การจัดการบ่อเมื่ออุดเต็มเรียบร้อยนะครับเมื่อใช้ ปูนซีเมนต์อุดเรียบร้อยมีบ่อเรียบร้อยมีที่ถ่ายน้ำเรียบร้อย การเตรียมบ่อ มันจะมีสองลักษณะคือการเป็นบ่อเก่ากับบ่อใหม่ จะพูดบ่อเก่าให้ฟังก่อนบ่อเก่าเนี่ยสมมุติว่าบ้านของเกษตรกรท่านใดเนี่ยมีบ่ออยู่แล้ว เมื่อเอาปลาออกไปแล้วเนี่ย ถ่ายน้ำออกตากแดดไว้1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ เอาน้ำเข้า แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับผสมน้ำใส่ไว้ให้เต็ม นะครับประมาณสักวันสองวันแล้วก็ถ่ายออก และนำน้ำเข้าแล้วก็เลี้ยงได้เลยนั่นคือบ่อเก่านะครับแต่บ่อใหม่นะครับเมื่อเราได้บ่อแล้วเนี่ย เอาน้ำเข้าเลี้ยงปลาไม่ได้นะ ไม่ได้เพราะปลาจะตายเพราะว่าในลักษณะน้ำเนี่ยมันจะเป็นด่าง ถ้าจะให้ไว ถ้าจะรีบเลี้ยงนะครับ ให้ใช้น้ำส้มสายชู2 ขวด เอาน้ำใส่ในบ่อให้เต็ม ใช้น้ำส้มสายชู2 ขวดผสมลงไปแช่ไว้ประมาณ 3-4 วัน นะครับถ่ายน้ำออก นะครับ ถ้าไม่รีบ ใช้ต้นกล้วย เอาน้ำใส่ให้เต็ม สับให้สับเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแช่ไว้ประมาณ1 อาทิตย์ แช่ไว้1 อาทิตย์ ถ่ายน้ำออก เมื่อถ่ายน้ำออกเสร็จเอาน้ำเข้าใหม่ล้างแช่ไว้อีก 3-4 วันเอาน้ำออกประมาณ 3-4 ครั้งแล้วจึงจะเลี้ยงได้ เอาน้ำใส่ในบ่อเต็มนะครับ นำกุ้งตัวเล็กลงไปปล่อยดูถ้ากุ้งไม่ตายเลี้ยงได้นะครับแต่ถ้ากุ้งตายยังเลี้ยงไม่ได้ลูกปลาขนาดประมาณ 5-7 เซนเนี่ยส่วนมากที่เขาขายก็อยู่ประมาณ 5-7 เซนนะครับลูกปลาดุก ก็ปล่อยได้ประมาณ 80-100 ตัว ต่อตารางเมตร วิธี การเลี้ยงขั้นแรกนะครับ เอาน้ำเข้าประมาณ10 เซนติเมตร10 เซนติเมตรนะ ไม่เข้าเต็มบ่อนะประมาณ10 เซนติเมตร ปลาลักษณะที่มาคือเป็นถุงถูกไหม เอาน้ำเข้าไป ใส่บ่อ10 เซนติเมตร เอาถุงปลา ไปแช่ในบ่อ ประมาณ15 นาที ไม่ต้องเปิดปากนะแช่ลงไปเลยนะแช่ลงไปเลยแช่ไปในบ่อแบบนี้ แช่ไปเลย เพื่อ ปรับสภาพ น้ำ ปรับสภาพ pH ปรับอุณหภูมิ ทุกอย่างให้ในบ่อกับในถุงเท่ากัน การปล่อยไม่ได้เทนะ ห้ามเททีเดียวปลาจะเกิดน็อกและช็อก เปิดปากถุงตั้ง วิทน้ำในบ่อเข้าไป แล้วปลาเมื่อน้ำเต็มปลาจะออกมาเองนะครับเมื่อน้ำเข้าไปเยอะเท ลักษณะปลาที่มาเนี่ยที่เขามาขายพวกเราเนี่ยเขาจะแช่ออกซิโตซินมา คือทำให้ปลากระชุ่มกระชวย เมื่อเรามาเลี้ยงถ้าไม่รู้เรื่องปลาจะไม่โต ตัวนั้นจะรัด นะครับจะต้องนำเกลือ ประมาณสัก1 ขีด 2 ขีดก็ได้ ใส่ไปในน้ำ10 เซนนั่นแหละก่อนปล่อยปลา วันแรก ไม่ต้องให้อาหารนะ มันจะนก ปล่อยทิ้งไปเลย1 วัน รุ่งเช้าก็ให้
วันนี้มาศึกษาการเลี้ยงปลาดุก คิดว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่คิดว่ากลับไป ว่าจะเลี้ยงสักประมาณ200ตัว ไว้กินเอง หรือไม่ก็เหลือไว้ขายนิดหน่อย ครับผม
วันนี้นะครับ ก็ได้มาที่ศูนย์การพัฒนาเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกครับ ก็เดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านก็มีบ่อดินอยู่ครับที่บ้านนะครับ ก็คือว่า ไม่ยากครับ นะครับ ไม่ยากแน่นอนครับคิดว่าน่าจะได้สัก 1,000 ตัวครับ ครับผม
กรณีตัวเล็กๆเปียวมันต้องปล่อยปุ๊บมาผีเจน้ำเลยฮะนะนี่